ท่านผู้ชมครับในที่สุดประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์วงการกีฬาของไทยนะครับก็ได้จารึกตำนานบทใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่น้องวิวกุลวุฒิวิทิตสารวัย 22 ปีครับคว้าแชมป์แบดมินตันชิงแชมป์โลกในประเภทชายเดี่ยวได้สำเร็จครับ นี่นับเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะนับตั้งแต่ครั้งแรกของการจัดการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกจนถึงครั้งนี้นะครับตลอดระยะเวลา 46 ปีที่ผ่านมามีคนไทยเคยเป็นแชมป์โลกแบดมินตันเพียงแค่ 2 แชมป์เท่านั้นนะครับ และนี่ถือเป็นการฉลอง 10 ปีหรือ การฉลองครบรอบ1ทศวรรษของการได้แชมป์โลกแบดมินตันครั้งแรกของไทยด้วยนะครับหลังจากที่น้องเมรัชนกอินทนนท์ในประเภทหญิงเดี่ยวทำไว้เมื่อปี 2013 ซึ่งในช่วงพิธีมอบรางวัลในคืนนี้นะครับทางผู้บรรยายภาษาอังกฤษก็ได้กล่าวถึงน้องเมรัชนกด้วยครับโดยผู้บรรยายเนี่ยเขากล่าวว่าการคว้าแชมป์ของน้องวิวในครั้งนี้นะครับนับเป็นการคว้าแชมป์ในรอบ 10 ปีของไทยนะครับหลังจากที่รัชนกอินทนนท์ทำได้เมื่อปี 2013 ครับ และก่อนหน้านี้นะครับไทยเราก็เพิ่งจะคว้าแชมป์โลกล่าสุดเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับก็คือในปี 2021 โดยเราได้แชมป์จากประเภทคู่ผสมจากบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยครับ สำหรับการแข่งขันแมตช์นี้นะครับน้องวิวก็เข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็เอาชนะนักแบดมินตันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับโคไดนาราโอกะซึ่งเป็นมือ 4 ของโลกนะครับโดยน้องวิวชนะไป 2-1 เกมนะครับ 19-21 21-18 และ 21-7 นะครับถ้าใครได้ชมอยู่ก็จะเห็นว่าน้องวิวทำฟอร์มการเล่นในช่วงท้ายเกม 2 กับเกมที่ 3 ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ซึ่งจากการเป็นแชมป์โลกชายเดี่ยวสุดยิ่งใหญ่ของน้องวิวในครั้งนี้นะครับก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนเหรียญรวมในการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกมากกว่าหลายๆประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจแบดมินตันของโลกนะครับอย่างเช่นมาเลเซียหรือว่าอังกฤษนะครับและก็ทำให้ตารางเหรียญรวมตลอดกาลของการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกเนี่ยประเทศไทยไปอยู่ที่อันดับที่ 6 ของโลกแล้วนะครับเป็นรองแค่ 5 ชาติเท่านั้นซึ่ง 5 ชาตินี้ก็คือสุดยอดแบดมินตันอย่างจีน อินโดนีเซีย เดนมาร์ก เกาหลีใต้ แล้วก็ญี่ปุ่น เราเป็นรองแค่ 5 ชาตินี้เท่านั้นนะครับ หลังจากที่น้องวิวคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้ เท่ากับว่าการคว้าแชมป์ของน้องวิวในครั้งนี้ได้ช่วยขยับสถานะของแบดมินตันไทยในเวทีโลกให้อยู่สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างแท้จริงด้วยครับ และที่สำคัญครับการแข่งขันแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเภทหนึ่งในประเภทไฮไลท์ที่สุดนะครับ พูดง่ายๆก็คือการเป็นการแข่งขันประเภทที่วัดมนุษย์เพศชายหนึ่งเดียวของโลกที่เก่งที่สุดในกีฬาแบดมินตันเลยนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าในปี 2023 นี้ มนุษย์เพศชายที่สุดยอดในเรื่องของแบดมินตันมากที่สุดมาจากไทยแลนด์ประเทศของเรานี่เองครับ และหลังจบการแข่งขันครับท่านผู้ชมก็จะมีพิธีการมอบเหรียญรางวัลบนโพเดียมนะครับแอดมินก็นั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเรามาดูช่วงเปิดเพลงชาติไทยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยในใจแอดมินนี่นึกเลยครับว่าอย่าซูมธงชาติไทยมากนะครับมุมกล้องนะครับเพราะว่าพอซูมมากแล้วเราคนดูเนี่ยน้ำตามันจะซึมเอานะครับแต่แล้วครับกล้องก็แพนมาที่หน้าของน้องวิวช่วงท่อนที่เพลงชาติเราร้องว่าเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่นะครับ พอมาถึงท่อนสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีเนี่ยเห็นหน้าน้องวิวชัดเจนเลยครับว่ามีอาการการกั้นน้ำตาเกิดขึ้นนะครับจมูกบานปากสั่นๆเลยครับแอดมินที่กำลังจะร้องก็เลยหลุดขำน้องนะฮะด้วยความเอ็นดูนะผู้ชมณจุดนี้ต้องบอกว่าใครไม่ซึ้งก็แย่แล้วครับกับการก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกแบดมินตันชายเดี่ยวนะครับแอดมินประทับใจมากๆและโมเมนต์หลังจากที่ร้องเพลงชาตินะครับก็คือการให้สัมภาษณ์กับทางพิธีกรในสนามนะครับซึ่งน้องวิวก็ ตอบคำถามดีมากๆนะครับน้องวิวก็บอกว่าภาคภูมิใจมากกับผลการแข่งขันในวันนี้นะครับซึ่งพิธีกรก็ถามว่าเล่นเกมหนักๆมากๆเนี่ยจะมีการฉลองยังไงที่ไหนหรือเปล่าซึ่งน้องวิวก็ตอบไปว่าคืนนี้คงจะไม่ฉลองครับเพราะว่าเกมค่อนข้างหนัก อยากจะไปพักแล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินมากกว่าครับซึ่งคำตอบนี้ของน้องวิวก็ทำเอาคนดูขำกันทั้งสนามนะครับในความน่ารักของแชมป์โลกหนุ่มน้อยชาวไทยคนนี้นะครับ ซึ่งพิธีกรก็ถามต่อนะครับโดยเขาบอกว่าอยากให้วิวพูดกับผู้ชมในฮอลล์เป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะครับซึ่งน้องวิวก็กล่าวเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลประมาณว่าขอบคุณทุกคนที่ support นะครับและน้องวิวก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เกมการแข่งขันต้องช้าลงไปอีกนะครับเพราะว่ารูปแบบการเล่นของน้องวิวก็ค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนนิดนึงนะครับซึ่งคำตอบก็ทำเอาคนทั้งฮอลล์หัวเราะ กันอีกคืนหนึ่งนะครับถึงขนาดที่ผู้บรรยายภาษาอังกฤษหลุดขำออกมาครับพร้อมชมด้วยครับว่าน้องวิวเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีอารมณ์ขันดีมากๆนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับน้องวิวกับโคไดนาราโอกะคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้เนี่ยจริงๆเขาก็เคย พบหน้าค่าตากันมาตั้งแต่เป็นเยาวชนนะครับเคยเจอกันนะครับในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเยาวชนชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2018 ที่ประเทศแคนาดามาแล้วนะครับซึ่งในคราวการแข่งขันระดับเยาวชนชิงแชมป์โลกตอนนั้นเนี่ยน้องวิวก็สามารถเอาชนะโคไดไปแบบขาดๆเลยนะครับ2เกมรวด 21-9 21-11 นะครับเท่ากับว่าทั้งน้องวิวทั้งโคไดเนี่ยต่างก็เติบโตมาด้วยกันครับแล้วก็เคยพบเจอกันรู้ไส้รู้พุงรู้สไตล์การเล่นกันเป็นอย่างดีครับซึ่งจากการเป็นเยาวชนสุดยอดของโลกในวันนั้นพวกเขาทั้งสองก็ เดินขึ้นมาสู่ความเป็นนักกีฬาท็อปของโลกในวันนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้องวิวอยู่อันดับที่3ของโลกนะครับส่วนโคไดอันดับที่4ของโลกหลังจบชิงแชมป์โลกครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าอันดับโลกจะขยับอะไรยังไงก็ต้องรอติดตามอีกทีนะครับ ซึ่งพอหลังจากที่ turn pro อาชีพเต็มตัวแล้วเนี่ยทั้งวิวกับโคไดก็มีโอกาสได้เจอกันหลายครั้งนะครับ ในปี 2022 ศึกชิงแชมป์โลกรอบ 32 คนสุดท้ายก็วิวเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้นะครับ 2 เกมรวด ต่อมาในมาเลเซียโอเพ่นนะครับ วิวก็เอาชนะอีกนะครับ 2-1 เกมนะครับ แล้วก็ล่าสุดเจอกันที่รายการสุธีรมานครับ ก็เป็นวิวที่เอาชนะไป 2 เกมรวดเช่นเดียวกัน ขณะที่ตัวของวิวเองครับท่านผู้ชม เมื่อปีที่แล้วถ้าใครจำได้เนี่ยวิวก็เคยผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการชิงแชมป์โลกก็คือรายการนี้มาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยไปเจอความร่างทองของวิกเตอร์อักเซเซนนะครับมือหนึ่งของโลกชาวเดนมาร์กซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยใครจะสามารถล้มอักเซเซนได้นะครับสุดยอดในความแข็งแกร่งจริง แต่ว่าในการแข่งขันปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าการเป็นแชมป์ของเราเนี่ยทั้งฝีมือด้วยความเก่งด้วย แล้วก็ต้องมีโชควาสนาด้วยนะครับ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยอักเซลเซนซึ่งน้องวิวมักจะแพ้ทางเนี่ย เขาไปพลาดท่าแพ้ให้กับพรานอยฮาซินาซูนิลกุมารนะครับจากอินเดีย แล้วก็ทำให้อาเซลเซนตกรอบก่อนรองชนะเลิศไปนะครับ เส้นทางของเราก็เลยโรยด้วยกลีบกุหลาบขึ้นไปอีก ซึ่งคนที่เอาชนะอาเซลเซนก็คือพรานน้อยเนี่ยก็เข้ามาเจอกับวิวในรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นน้องวิวของเราที่เอาชนะได้2-1 เซตแล้วก็เข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะเอาความคิดเห็นชาวต่างชาตินะครับหลังเกมมาฝากกันก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าไหนๆก็น้องวิวเนี่ยคว้าแชมป์โลกแล้วนะครับขออนุญาตอ่านประวัติน้องให้ฟังนิดนึงนะครับน้องวิวเนี่ยเป็นแชมป์โลกชายเดี่ยวชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนวิวเกิดเมื่อปี 2544 นะครับแล้วก็เคยได้แชมป์เยาวชนโลกถึง 3 สมัยติดต่อกันนะครับปัจจุบันเนี่ยสังกัดโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดครับซึ่งก็เป็นอะคาเดมี่แบดมินตันชั้นนำของไทยแล้วก็เป็นที่ยอมรับระดับโลกไปแล้วนะครับสำหรับบ้านทองหยอด น้องวิวเนี่ยมีน้องสาวอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือสรันรักวิทิตสารซึ่งก็เป็นนักแบดมินตันอนาคตไกลเหมือนกันเลยน้องวิวเริ่มต้นเล่นแบดมินตันเมื่ออายุ 7 ปีนะครับแล้วก็จากนั้นก็เริ่มทำการแข่งขันจนฉายแววนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศอย่างสม่ำเสมอเลยตั้งแต่รุ่นอายุต่ำกว่า 9 ปีนะครับหลังจากประสบความสำเร็จในช่วงเด็กๆก็เข้าไปสู่สังกัดบ้านทองหยอดแล้วก็ได้รับโอกาสในการแข่งขันระดับนานาชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็ไปคว้าแชมป์ในระดับต่างๆมากมายนะครับสำหรับในเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คว้าแชมป์มาแล้วด้วยนะครับ ส่วนในการแข่งขันระดับ นานาชาตินะครับน้องวิวหลังจากที่ turn pro เต็มตัวเนี่ยก็คว้าเหรียญเงินชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วและมาได้เหรียญทองชิงแชมป์โลกสดๆร้อนๆในครั้งนี้นะครับในการแข่งขันซีเกมน้องวิวก็คว้าเหรียญทองเมื่อปี 2021 นะครับเอาชนะแชมป์โลกชาวสิงคโปร์ในรอบชิงชนะเลิศก็คือโลเกียนยูนะครับ สำหรับในการแข่งขันระดับ World Tour นะครับน้องวิวก็คว้าแชมป์ได้ถึง 3 รายการนะครับแล้วก็คว้ารองแชมป์มา 4 รายการนะครับเป็นการคว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ 750 นะครับเมื่อปี 2023 ก็คือปีนี้นะครับที่อินเดียโอเพ่นนั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าผลงานระดับนานาชาติหลังจาก turn pro ก็คือสวยหรูมากนะครับ เอาเป็นว่าเราลุ้นให้น้องวิวก้าวขึ้นไปไกลกว่าแชมป์โลกด้วยการไปคว้าเหรียญโอลิมปิกให้ไทยให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าไทยเรายังไม่เคยคว้าเหรียญรางวัลในกีฬาโอลิมปิกได้เลยในจากกีฬาแบดมินตันนะครับ ลุ้นกันว่าน้องวิวจะทำได้ไหมในโอลิมปิกปีหน้าที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ โอเคครับ ต่อจากนี้นะครับ หลังจากที่ไปดูความสำเร็จชื่นชมกับความยิ่งใหญ่ของแชมป์ในครั้งนี้ของน้องวิวแล้วนะครับ พาไปฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติกันดีกว่า อันนี้หามาแบบสดๆร้อนๆนะครับ จากหน้าเพจ Facebook ของสหพันธ์แบดมินตันโลกนั่นเองนะครับ สำหรับความเห็นแรกครับเขาก็บอกว่าวิวเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆ ประกอบไปกับการมีทักษะและ skill ที่สุดยอดหาใครมาเทียบยากมาก ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับชายเดี่ยวแชมป์โลกของประเทศไทยนะครับ และเขาก็บอกว่าในเกมที่3เนี่ยโคไดของญี่ปุ่นดูจะเหนื่อยมากแล้วนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็ยังมาบอกครับว่าสภาพร่างกายความแข็งแกร่งของวิวเนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับ และเขาก็แสดงความยินดีกับวิวด้วยนะครับ นี่เขาเขียนชื่อวิว ภาษาอังกฤษเป็นชื่อเล่นก็คือ VIEW เลยนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่านี่ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นแมตช์ที่เป็นบททดสอบความอดทน ความมุ่งมั่นตั้งใจ รวมถึงความเร็วและความคล่องตัว และสุดท้ายเราก็ได้เห็นแล้วว่ากุลวุฒิเนี่ยนำหน้านาราโอกะไป 1-9 ในเรื่องของการเล่นนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเล่นได้ดีและยอดเยี่ยมทั้งสองคนเลย อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ในที่สุดสิ่งที่ฉันทำนายไว้ก็เกิดขึ้นจริงๆ วิทิตสารเป็นฝ่ายชนะและคว้าแชมป์โลก อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับวิทิตสาร นี่เหมือนเป็นการเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของนักแบดมินตัน generation ยุค 2000 เขาขอบคุณวิทิตสารและก็โคไดที่ทำให้เกิดเกมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ อีกความเห็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่ากุลวุฒิเนี่ยคือที่สุดเลย ขอแสดงความยินดีด้วย กุลวุฒินั้นถือว่าคู่ควรกับชัยชนะในค่ำคืนนี้ และความเห็นต่อไปก็บอกว่า นี่เป็น แชมป์โลกประเภทชายเดี่ยวครั้งแรกของประเทศไทย ขอแสดงความยินดีด้วยวิทิตสาร และขอให้สู้ต่อไป ความเห็นต่อไปครับก็บอกว่า เป็นเกมการเล่นที่สุดยอดมากๆ โดยนักกีฬาที่อายุน้อยและหล่อมากๆ อย่างกุลวุฒิวิทิตสาร อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่านี่เป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมากเขาใช้คำว่า brilliant นะครับโดยกุลวุฒิวิทิตสารโดยสามารถคว้าแชมป์และคว้าเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยอายุน้อยมากๆก็คือเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีด้วย อีกความเห็นหนึ่งครับก็มาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับกุลวุฒิคุณคือฮีโร่ และความเห็นถัดไปครับก็บอกว่าฉันมีความสุขมากๆเลยในค่ำคืนนี้กับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นขอแสดงความยินดีและขอให้ก้าวไปให้ไกลกว่านี้นะ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วย นี่คือนักแบดมินตันที่น่าทึ่งแบบสุดๆไปเลยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ใช้ absolutely amazing badminton player นะครับ และความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า เกมการแข่งขันในวันนี้ทำให้เราเห็นแล้วว่าทำไมนักกีฬาจำเป็นที่จะต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า นี่คือหนึ่งในนักกีฬาที่สุดยอดมากๆของจริงเลยในเวลานี้ขอแสดงความยินดีด้วย และอีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับวิทิตสารในการเป็นชายเดี่ยวจากประเทศไทยคนแรกที่คว้าแชมป์โลกทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆอีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะน้องชายเกมการแข่งขันที่ เขาใช้คำว่าประมาณว่า มีความรอบคอบนะครับเล่นอย่างระมัดระวังนะครับและเป็นนักกีฬาที่ดูเข้าถึงง่ายนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับการที่ได้แชมป์ของประเทศไทยเท่ากับตอนนี้คนไทยนั้นมีแชมป์ทั้งหญิงเดี่ยวแชมป์ประเภทคู่ผสมและก็แชมป์ประเภทชายเดี่ยวแล้วยอดเยี่ยมมากๆอีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งเลยสำหรับการแข่งขันชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ ก็ขอให้วิวนั้นมีมื้ออาหารที่อร่อยมากๆสำหรับการเฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้นะคุณคือนักกีฬาที่สุดยอดมากๆอีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า นี่คือการเอาชนะที่เท่มากๆเลย ภาคภูมิใจไปกับความสำเร็จของคุณนะวิทิตสาร อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า วิวเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นว่องไวและความแข็งแกร่งที่สุดยอดมากของร่างกายเขาสมควรได้รับชัยชนะ อีกความเห็นหนึ่งครับบอกว่า นี่เป็นทั้งแชมป์ประเภทเยาวชนโลกแล้วก็มาเป็นแชมป์โลกอีกสุดยอดมากๆ กุลวุฒินั้นคู่ควรกับแชมป์ในครั้งนี้ขณะที่โคไดนาราโอกะก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก นี่คือ2นักกีฬาที่มีเกมการแข่งขันแบบแรลลี่ที่สุดยอดมากๆ อีกความเห็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่เกมการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ในการดูเลย อันนี้เขาก็น่าจะประมาณว่าเกมในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เน้น play safe กันทั้งคู่ครับ ไม่ค่อยมีจังหวะแบบรุนแรงรวดเร็วฉาบฉวยสักเท่าไหร่นะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยเขาอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้น เขาเคยเป็นแชมป์เยาวชนโลกถึง 3 สมัย แล้วก็เป็นรองแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้ว นี่คือนักกีฬาผู้เล่นแบดมินตันที่จะไปได้ไกลมากๆในอนาคต อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับกุลวุฒิด้วย เขานั้นเท่มากๆ เป็นนักกีฬาแบดมินตันที่ relax มาก อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า relax เขาเนี่ยหมายถึงว่าเป็นนักกีฬาที่เล่นแบบผ่อนคลาย หรือจริงๆเป็นนักกีฬาที่แบบว่าดูง่ายๆเข้าถึงง่ายนะครับ อีกความเห็นหนึ่งก็มาคอมเมนต์สั้นๆเลยครับว่า นี่คือเครื่องจักรที่โคตรจะทนทาน และความเห็นต่อไปก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วย ถ้วยแชมป์โลกนั้นมักจะตกอยู่กับนักกีฬาที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมณเวลานั้นเสมอ ก็ถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมของทั้งคู่ รวมไปถึงนาราโอกะก็สามารถทำได้ดี แต่กลับทำพลาดแล้วก็เล่นหลุดฟอร์มในช่วงเกมที่ 3 อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าวิวเนี่ยคือนักสู้จริงๆ ถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บแต่ก็ไม่ยอมแพ้ และลงเล่นในเกมการแข่งขันที่เกือบจะลากยาวถึง 2 ชั่วโมง ขอแสดงความยินดีด้วย อีกความเห็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่านี่มันเกมอะไรเนี่ย นี่มันเป็นเกมการแข่งขันที่โคตรเหนื่อยเลยนะ และก็เป็นการตัดสินของ chair umpire ที่ยอดเยี่ยมมากเหมือนกัน อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าโอ้โหผลการแข่งขันนี่เป็นอย่างที่ฉันเนี่ยได้คาดเดาเอาไว้เลย และผู้ชนะในค่ำคืนนี้ก็คือน้องวิวเนี่ยขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ เพราะว่าจะเป็นตัวเต็งในการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในครั้งต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยนะ อีกความเห็นหนึ่งครับก็เป็นแฟนแบดมินตันจากเวียดนามครับแล้วก็แท็กเพื่อนเขาในคอมเมนต์นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งจะดูในซีเกม 2021 ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพเลย ซึ่งเขาคนนี้ก็คว้าแชมป์ซีเกมในครั้งนั้น และตอนนี้เนี่ยเขาได้เป็นแชมป์โลกคนใหม่แล้วนะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย อีกความเห็นหนึ่งครับจากประเทศอินเดียครับเขาก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณพรานน้อยด้วยนะที่เอาชนะปลาใหญ่นะครับ หรือตัวเต็งอย่างอาเซลเซนซึ่งทำให้เป็นการปูทางให้กับผู้เล่นคนอื่นๆในการคว้าเหรียญนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็มาบอกนะครับว่า ยุคสมัยที่จีนจะผูกขาดการเป็นแชมป์แบดมินตันในระดับโลกเนี่ยได้จบลงแล้ว อีกความเห็นหนึ่งครับเขาก็มาสงสัยครับว่าเกิดอะไรขึ้น กับฟอร์มการเล่นของโคไดในเกมที่3คอมเมนต์นี้นะครับคือถ้าท่านผู้ชมได้ดูเกมการแข่งขันเนี่ยในช่วงเกมที่3โดยเฉพาะช่วงต้นเกม3เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าวิวนั้นโจมตีโคไดอยู่ฝ่ายเดียวขณะที่โคไดเนี่ยเหมือนจะตื่นตกใจกับสภาพความฟิตสภาพความแข็งแกร่งของวิวที่ไม่ลดลงเลยนะครับ แล้ววิวพอเปิดเกม3มาก็ทั้งเร่ง speed ลูกให้เร็วขึ้นเกมเร็วขึ้นแล้วก็ตบหนักขึ้นนะครับซึ่งโคไดก็คงตกใจเหมือนกันไม่รู้จะรับมือยังไงทำให้ในช่วงเปิดต้นเกมมาวิวก็นำถึง 6-7 แต้มเลยทีเดียวและหลังจากนั้นก็คือนำลากยาวไปจนจบนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าโหถ้าใครได้ดูอย่างแอดมินดูเองเนี่ยนั่งดูช่วงเกมที่3เนี่ยยังตกใจว่าโหวิวนี่ร้ายมากนะครับเหมือนออมแรงออมทำให้นักกีฬาคู่แข่งเนี่ยหมดแรงไปตั้งแต่2เกมแรกจนมาเกม3เนี่ยวิวแสดงให้เห็นแล้วว่านี่คือเครื่องจักรแห่งความอดทนอย่างแท้จริงแล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปในเกม3จนคู่ต่อสู้เนี่ยรับไม่ทันจริงๆนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็ยังมาพูดเหมือนคอมเมนต์เมื่อกี้ครับแล้วก็บอกว่าในเกมที่3เนี่ยนาราวกะลงเล่นเหมือนไม่เอาอะไรเลยนะครับเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ สมรรถภาพหรือว่าฟอร์มการเล่นที่แท้จริงของนาราโอกะเลยนะครับแต่ว่าแอดมินก็เห็นไม่ได้เห็นตรงกับคอมเมนต์นี้นะครับคือไม่ใช่ว่านาราโอกะไม่ได้เล่นในฟอร์มตัวเองแต่วิวต่างหากนะครับที่มีความแข็งแกร่งและรุนแรงและสุดยอดมากจนทำให้นาราโอกะเนี่ยไม่สามารถจะ control เกมของตัวเองได้เลยในเกมที่3นะครับจนสุดท้ายท่านผู้ชมครับมันก็ทำให้น้องวิวกุลวุฒินะครับหนุ่มน้อยรูปหล่อจากประเทศไทยก็คว้าแชมป์โลกถ้วยที่3ให้กับประเทศไทยได้สำเร็จนะครับแล้วเราก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลกชายเดี่ยวได้ครั้งแรกสำเร็จนะครับในรอบเกือบ40 ปีที่มีการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกมานะครับ อ๋อไม่ใช่เลยครับท่านผู้ชมในรอบเกือบ50 ปีนะครับเพราะชิงแชมป์โลกแข่งขันกันมา46 ปีแล้วนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้ทุกคนคงจะมีความสุขนะครับและ Channel เราก็เป็นหนึ่งในขอเป็นหนึ่งในเสียงที่ร่วมฉลองแชมป์ในครั้งนี้ไปกับคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาฟังคอนเทนต์เราแล้วนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคอนเทนต์นี้กันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกับแอดมินด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ